สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขออนุญาตนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ที่ได้พูดถึงตำรวจไว้อย่างน่าฟังครับ ด้วยคิดถึงนะตำรวจ มีแต่คนถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปไหน ผมก็ตอบไปตามตรง ไม่รู้เหมือนกัน คือไม่รู้จริงๆ เพราะไม่เคยเห็นหน้าท่านเลย ไม่ว่ายามปกติหรือยามไม่ปกติ ขนาดขบวนการสามนิ้วออกมาคุกคามบ้านเมืองแบบกองโจร ประกาศจะล้มรัฐบาล ไล่นายกประยุทธ์แทบเป็นรายวัน นั่นก็ว่าการเมือง แต่โจงแจ้งไปถึงขั้นประกาศล้มสถาบัน ซึ่งมันไม่ใช่การเมืองแล้ว มันเป็นการกบฏมุ่งล้มล้างประเทศชาติโดยตรง ก็ยังไม่เห็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านออกมาแสดงให้เห็นว่ารู้สึกรู้สาอย่างไร ทั้งที่ชาวบ้านชาวเมืองป้องหูฟังว่า ในความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ยามนี้สันติมันไม่มีเลย อย่าว่าแต่เฉพาะกับราษฎร ชาวบ้านชาวเมืองเลย กับพระเจ้าแผ่นดินแท้ๆ ก็ยังแทบจะหาความสันติให้กับพระองค์ท่านได้ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขครับ ในฐานะท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เอายังไงกับกองโจรเปิดหน้ากบฏบ้านกบฏเมือง ท่านออกมาพูดมาแถลงถึงทิศทางปฏิบัติการกับคนเหล่านั้น ให้ชาวบ้านได้คลายความมึนงงสงสัยในบทบาทหน้าที่นายใหญ่ของท่านสักครั้งเถอะ ท่านอย่าแปลงสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมเลยครับ อย่าทำให้ประชาชนเข้าใจว่าตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตลอดจนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รวมแล้วหลายสิบนาย ตลอดปีสองปีมานี้ เข้าสมาธิกรรมฐานกันหมด ออกมาดูบ้านดูเมือง ดูพวกขบวนการล่มชาติ ล้มสถาบันมันทำกันบ้าง ที่เหิมเกริมหนักขึ้นทุกวัน ส่วนหนึ่งก็เพราะมันได้ใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของตำรวจ มุ่งนิพพานกันหมด ไม่สนใจพิทักษ์บ้าน พิทักษ์ประชาตามปรัชญาตำรวจแล้ว ทั้งนครบาลพูดกันโดยข้อเท็จจริง เห็นมีแต่พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เป็นกระบี่สิบทิศ รับหน้ารับศึกอยู่นายเดียว ผู้บัญชาการนครบาลพลตำรวจโทภัคกพงศ์พงเพตราก็ไม่เห็น อาจบัญชาการอยู่หลังฉากก็ได้ หรือท่านปลีกวิเวกรอเกษียณตุลานี้ก็ไม่ทราบ แต่อย่างไรก็ช่าง มันเงียบผิดวิสัยคนเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เงียบหลบหรือเงียบวางแผน ผมเดาไม่ถูกจริงๆ สรุปคือสถานการณ์อย่างนี้ชั่วชั่วดีๆมันต้องมีนายปรากฏหน้างานบ้าง นายนครบาลคนเดียวไม่พอ มันต้องมีนายจากหอคอยสำนักงานตำรวจมาดูแลบัญชาการกำกับแผนและนโยบายด้วย ตำรวจชั้นผู้น้อยฝ่ายปฏิบัติการจะได้มีขวัญกำลังใจ ทั้งชาวบ้านจะได้อุ่นใจว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่เอาใจใส่ติดตามดูแลอยู่บ้างแต่นี่ไม่มีเลย ใช่ว่าผมใส่ร้ายปรักปรำหรือผมไม่เห็นคนเดียวแต่ชาวบ้านชาวเมืองเห็น ถ้าเห็นว่ามีช่วยบอกด้วยผมจะได้กราบขออภัย ทุกวันนี้ผมทั้งสงสารทั้งเห็นใจตำรวจท้องที่และตำรวจแนวหน้า คือตำรวจที่ยืนเรียงแถวให้พวกสามนิ้วกระทืบถมถุยสาดสีใส่โดยไม่ตอบโต้ใดๆเลย ผมไม่เข้าใจมันเป็นนโยบายให้ตำรวจผู้น้อยแถวหน้าบำเพ็ญอุเบกขาถูกกระทืบถูกด่าถูกเหยียดหยามให้ยืนนิ่งอุเบกขาอุเบกขาเข้าไว้ หรือเป็นแผนลึกซึ้งอันใดของสำนักงานตำรวจว่าวิธีการสงบสันติอหิงสายืนฟังโจรด่าตั้งแต่สูงสุดยันล่างสุดว่านั่นเป็นการพิทักษ์ชาติบ้านเมืองและสถาบันที่ถูกต้อง ยิ่งเห็นตำรวจแนวหน้าฝ่าดงตีนเข้าจับกุมพวกก่อการ ไหนจะต้องเหนื่อยกับการจับ ยังต้องรีบทำสำนวนคดีให้ทันเวลาผัดฟ้องฝากขัง และไหนยังต้องไปยืนตั้งแถวรับตีนรับคำเหยียดหยามด่าทอจากพวกมันที่ตามมาราวีบีบบังคับให้ปล่อย ยังไม่ทันหายเหนื่อยยื่นขอฝากขังระหว่างสอบสวนปุ๊บ ศาลท่านก็เมตตาให้ประกันปั๊บ ได้ประกันไปครั้งแล้วครั้งเล่าแบบมีเงื่อนไข พวกมันก็ไม่แคร์ออกไปปุ๊บก็ยกขบวนคุกคามข่มขู่ตำรวจถึงหน้าโรงพัก หรือพังทำลายสาดสีสาดน้ำลายอีก พวกมันได้ใจเพราะรู้ว่าศาลเมตตาประชาธิปไตยตำรวจจับเดี๋ยวท่านก็ให้ประกันแม้ผิดเงื่อนไขประกันครั้งแล้วครั้งเล่าท่านก็ยังดำรงมาตรฐานเมตตาประชาธิปไตยเป็นที่ประจักษ์สม่ำเสมอ ตำรวจต้องเข้าใจนะครับอย่าคิดมากอย่าท้อเข้าใจไขว้เขวจนไม่อยากจับพวกขบวนการล่มชาติล่มสถาบัน การจับกุมผู้ทำผิดเป็นอำนาจหน้าที่ตำรวจการพิจารณาตัดสินคดีรวมทั้งการให้ไม่ให้ประกันเป็นอำนาจหน้าที่ศาลฉะนั้นเมื่อการจับกุมคนทำผิดเป็นอำนาจหน้าที่ในอ้อมแขนตำรวจท่านก็ทำหน้าที่ในอ้อมแขนไปเถอะครับอย่าท้อประชาชนเข้าใจและสาธุท่านอยู่แล้ว ตอนนี้เขาเปิดหน้าเปิดตัวประกาศห้าข้อล้มสถาบันกษัตริย์ให้ปรากฏต่อสาธารณชนกันแล้วเหิมถึงขั้นเจ็ดสิงหาจะบุกพระบรมมหาราชวัง ในความเป็นผู้รักษากฎหมายของตำรวจโดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านชำนาญข้อกฎหมายฉกาจฉกรรจ์ด้านสอบสวนมาตลอดขอเรียนถามตรงๆคำครับ ที่ปิยบุตรประกาศห้าข้อนั้นกับที่ขบวนการโพสต์เฟซปั่นทวิตจ้วงจาบหยาบช้าสถาบันและนัดหมาย เจ็ดถึงสิบ สิงหาก่อการใหญ่ชิงเมืองล้มสถาบันนั่นน่ะเข้าข่ายผิดกฎหมายขั้นอุกฉกรรจ์ไหมครับ ถ้าไม่ ผมก็ไม่โต้แย้งอะไรท่านเพียงจะขอตัวไปนอนเท่านั้น ถ้าเข้าข่าย ในฐานะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านบอกประชาชนได้หรือไม่ว่า อยู่สุขเถิดปวงประชาตัวข้าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จะคุ้มภัยให้บ้านเมือง หรือความผิดยังไม่เกิดต้องรอให้บุกให้ย่ำยีบีทาให้เผาบ้านเผาเมืองเสียก่อนถึงจะถือว่าความผิดเกิดขึ้นแล้ว รอถึงขั้นนั้นตำรวจในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งชาติจึงจะออกมานั่งเรียงแถวอมิตรพุทธอมิตรพุทธให้ประชาชนได้อนุโมทนา ตำรวจมี สองถึงสาม แสนนาย ระดับผู้บังคับบัญชาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้ช่วยที่นั่งอยู่บนหอคอย สิบสี่ถึงสิบห้า นายถ้านับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่คืนกลับไปด้วยก็เป็น สิบหก นาย แต่ที่ออกมาทำหน้าที่ผู้บังคับบัญชาประจำสถานีรบในกรุงเทพเห็นพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยระดับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หัวไม่วางหางไม่เว้นอยู่คนเดียว อาราธนาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเป็นขวัญกำลังใจหน้างานกับชั้นผู้น้อยและกับชาวบ้านสักนายสองนายได้ไหมครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นนายไม่จำเป็นต้องลงมาแย่งงานลูกน้องทำ มันก็ใช่แต่มาเตะจุยให้เห็น ไม่มีลูกน้องคนไหนว่าหรอก ส่งพลตำรวจเอกสุชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือไม่ก็บิ้กโจ๊กมาแสดงผลงานเป็นการล้างตาดูสักยกก็ได้ ไหนๆก็กินเงินเดือนจากชาวบ้านแล้วจะเก็บจะกักเขาไว้โดยไม่ให้ทำงานเพื่ออะไร ให้ทำงานพิสูจน์ไปเลยเห็นประกาศใช้พรกฉุกเฉินห้ามชุมนุมเด็ดขาดมันไม่สนใจหรอกมันยิ่งออกมาชุมนุมท้าทายหนักขึ้น มันออกมาแล้วจัดการอะไรไม่ได้กฎหมายกฎระเบียบจะมีเพื่ออะไร พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนี้ ในคำสั่งระบุว่า ในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคงถามว่าถึงขั้นนี้แล้วเกี่ยวกับความมั่นคงหรือยังครับ ในคำสั่งก็มีแต่คำสั่งแล้วให้ใครหน่วยไหนเป็นผู้ควบคุมดูแลให้เป็นไปตามพรกฉุกเฉินล่ะ ตำรวจเหมาทั้งหมดอย่างนั้นหรือ หรือให้ทหารมาเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจในการระงับเหตุการณ์ร้ายแรงหรือควบคุมสถานการณ์ให้เกิดความสงบโดยด่วน เออทำไมมันหาความชัดเจนยากจริงในยุคนี้ นี่คือบทความของคุณเปลวสีเงินที่ได้ระบายออกมาอย่างสุดๆ เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจถึงความรู้สึกที่ประชาชนมีต่อตำรวจในขณะนี้ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ